คุณคิดว่า หัวข้อเนี่ยบอกว่าการเชื่อมต่อกับปัญญาญาณคุณคิดว่าไอ้ปัญญาญาณเนี่ยคืออะไรไอ้การที่เชื่อมต่อในตรงเนี้ยครูต้องบอกว่ามันมีความรู้นะคะที่เป็น ความรู้จักรวาลเนี่ยนะคะซึ่งมันมีความรู้พูดง่ายๆในจักรวาลนี้มีความรู้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ความรู้เนี่ยมันก็ลอยอยู่เต็มตรงนี้ไปหมดเอาให้เห็นภาพง่ายๆว่ามันมีความรู้เต็มไปหมดเลยใครเข้าถึงคลื่นไหนก็จะไปหยิบความรู้นั้นขึ้นมาเราอาจจะคิดว่าเนี่ยเป็นความคิดของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราไปอยู่ในคลื่นที่ต่ำเราก็จะได้เราจะมีความคิดอะไรที่มันอยู่ในระดับนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นความรู้ในระดับนั้นแต่พอเราเองอ่ะขยับนะคะ vibration ขยับ vibration คือคลื่นความถี่ของเรานะคะคลื่นสมองคลื่นความถี่อารมณ์ความรู้สึกความคิดพอขยับขึ้นไปคุณจะสามารถรับรู้ปัญญาได้อีกเลเวลหนึ่งนั่นแหละนะคะดังนั้นวันนี้การเชื่อมโยงของปัญญาญาณก็คือว่าการเชื่อมโยงกับปัญญาที่อยู่แล้วในจักรวาลนี้ซึ่งเป็นของทุกคนไม่ได้เป็นของครูไม่ได้เป็นของกูรูคนใดบนโลกใบนี้นะคะแต่เพียงแค่ใครก็ตามที่เอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นนั้นจะสามารถได้รับความรู้นี้เหมือนกันครูก็จะมีการนั่งสมาธิหรือการที่แบบพิจารณาชีวิตในแต่ละวันของครูอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันเกิดความรู้ที่ปิ๊งขึ้นมาเองนะปิ๊งขึ้นมาเองแล้วปรากฏว่า ก็มีกูรูระดับโลกหลายๆคนนะคะเอาพูดเรื่องที่ครูแบบสุดปิ๊งในอาทิตย์เนี้ยอยู่ดีก็มีคลิปที่พูดเรื่องเนี้ย ที่อยู่อีกฝั่งโลกหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาว่ามันเป็นเรื่องอะไรพวกเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าอ๋อไอความรู้พวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นของใครเลยมันเหมือนแขวนไว้ที่อากาศบนจักรวาลเนี่ยแล้วพอใครไปถึงคลื่นความถี่นั้นแล้วหยิบมาแค่นั้นเลยดังนั้นเนี่ยนะคะใครที่สามารถฝึกได้ดังต่อไปเนี้ยคุณ จะได้คุณอยากให้ได้มีความรู้สึกแบบนั้นว่าปกติอะเราอะถ้าใช้สมองเรียนรู้อย่างเดียวอะค่ะเราจะได้แค่แบบเรียนตามมัธยมมหาลัยใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเรียนตามตำราแล้วก็จำเอานะคะแต่การที่ได้เชื่อมโยงอะไรแบบเนี้ยมันจะเจ๋งมากตรงที่ว่าคุณไม่ต้องอ่ะคือมันไม่ใช่ความรู้ที่มาจากหนังสือแต่มันจะรู้ด้วยตัวเองทีนี้เมื่อไหร่ที่เราเองอ่ะอยู่บนโลกใบนี้ค่ะส่วนใหญ่เราจะใช้คลื่นเซลล์สมองซีกซ้ายแล้วก็ในคลื่นสมองที่ชื่อว่าเบต้าเยอะมากในขณะที่คุณกำลังเรียนอยู่กับครูณตอนนี้นะคะคุณก็จะไม่ได้อยู่ในลักษณะของ relax คุณกำลังอยู่ในคลื่นของเบต้าซึ่งเป็นคลื่นที่คิดตามนะนั่งคิดตามหรือบางคนที่แบบนั่งสมาธิอยู่แล้วฟังครูอาจจะไปแบบอีกคลื่นหนึ่งก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วในตอนนี้เป็นคลื่นที่แบบคิดในแต่ละวันว่าเราต้องทำงานต้องคิดคำนวณอะไรต่างๆก็คือเป็นคลื่นเบต้าทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์เราอะใช้คลื่นเนี่ยที่มีการคิดแบบเนี่ยบางตัวเองคิดในสิ่งที่เข้ามานั่นนี่นู่นในแต่ละอย่างที่เข้ามาในชีวิตเราประจำวันเนี่ยนะคะเราก็จะยังอยู่แค่มิติที่3เท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในนะคะการที่อยู่ข้างในเนี่ยครูต้องบอกว่าการจูนหรือการเชื่อมโยงกับจักรวาลหรือ higher self หรือ ปัญญาญาณที่อยู่ตามทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปตามหาที่ไหนเพียงแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะมากมายด้วยเพียงแค่คุณหยุดเท่านั้นเองนะเพียงแค่คุณหยุดที่จะแบบใช้สมองซีกซ้ายคิดอะไรเยอะแยะแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองก็สามารถจะเริ่มเชื่อมได้แล้วซึ่งวิธีการต่อไปนี้นะคะก็จะช่วยให้แบบว่าแล้วจะหยุดได้ยังไงในแต่ละวันนะคะเราจะตื่นมาเราจะวุ่นวายมากเลยตั้งแต่เช้าก็คือว่าสมองจะทำหน้าที่ในการสแกนนะว่าตื่นปุ๊บพอร่างกายเราแบบประสาทอัตโนมัติสั่งตื่นเช้ามาปึ้งเขาก็จะเริ่มสแกนละใน5นาทีแรกของวันของการตื่นของการมีสติการ conscious เลยนะพอมันตื่นเสร็จปุ๊บมันก็จะสแกนแล้วว่าตึ๊ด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 อ่ะแล้วก็หยิบเรื่อง memory ที่เราเคยมีความจำในอดีตขึ้นมาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คำนวณว่าไอ้พวกในอดีตต่างๆเนี่ยมีอะไรไหมที่จะเป็นภัยกับเรามีอะไรที่ต้องระแวดระวังไหมเนี่ยตื่นเช้ามันจะเป็นแบบนั้นตอนเช้าพอคุณเริ่มมีสติกับตัวเองเสร็จปุ๊บคุณพูดกับตัวเองเลยนะคะว่าเช้านี้เราเกิดใหม่ละ ดังนั้นเราต้องการอะไรในชีวิตเราต้องสั่งการเนี่ยจากความคิดหรือจากคำพูดที่พูดออกมาเลยก็ได้ถ้านอนกับคนข้างๆแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเราบ้าเนี่ยก็พูดในใจนะคะเพื่อให้ระบบในสมองตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Reticular Activating System นะคะ RAS เนี่ยทำงานนะคะทำงานว่าอะไรว่าฉันต้องการเรื่องนี้นะฉันต้องการแบบชีวิตใหม่เนี่ยคือร่างกายของเราเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงอันหนึ่งเชื่องๆเลยถ้าเราสอนเขาเป็นนะคะไม่งั้นเขาจะกลับไปคิดเรื่องเก่าแล้วตื่นเช้ามาบอกว่าวันนี้เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วต่อไปนี้ชีวิตฉันจะเป็นแบบนี้1 2 3 4วันนี้จะ ทุกต่อไปนี้ชีวิตฉันเงินหาง่ายต่อไปนี้สุขภาพฉันจะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อะไรก็ตามที่คุณต้องการอะไรคุณโปรแกรมในทุกๆเช้าเพื่อให้ไอตัวสมองเนี่ยจะค่อยๆไปหาข้อมูล support คุณทีนี้วิธีการเชื่อมกับปัญญาญาณอย่างที่บอกอันนี้ไม่ได้อย่าไปเทียบกับศาสนาอะไรต่างๆเพราะว่านี้ไม่ได้พูดจากศาสนานะคะคือพูดจากการที่ทำยังไงที่เราจะเชื่อมกับปัญญาที่มันมากกว่าการแค่เราเรียนจากโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยวิธีการเชื่อมจะมีแบบนี้ค่ะคือการที่เราเองเนี่ยจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองอยู่กับข้างในตัวเองนะคะโดยการที่ไม่ต้องไปคิดเรื่องข้างนอกเยอะแยะมากมายเอาคลื่นสมองให้มันช้าลงนะคะจากที่เป็นคลื่นเบต้าเมื่อกี้เป็นคลื่นอัลฟานะคะเป็นต้นไปนะคะมีอัลฟามีเตต้านะคะเป็นคลื่นสะกดจิตอะไรเงี้ยงั้นกลับมาการที่จะนิ่งแบบนี้ได้อย่างไรบ้างนะครูพูดในหลายๆไลฟ์แล้วนะคะนอก1นั่งสมาธิอยู่แล้วค่ะ2นะการที่แบบจริงๆคุณไปเที่ยวที่ต่างๆที่แบบมันสวยมากๆสงบมากๆคุณก็เข้าอัลฟาได้แล้วค่ะง่ายๆนะอันนั้นเนี่ยการที่กลับเข้ามาแล้วใช้วิธีการนะคะหายใจลึกๆทุกอย่างถ้ามันสับสนวุ่นวายมากๆนะคะแค่ให้เราหายใจเข้าออกลึกๆในแต่ละวันก็ช่วยมากแล้วทำไมครูพูดเรื่องสมาธิบ่อยจังเลยเพราะว่าสมาธิเนี่ย มันช่วยชีวิตหลายอย่างมากนะคะหลายอย่างมากแล้วมันไม่จำเป็นต้องมานั่ง1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเดี๋ยวครูจะบอกวันนี้ว่าแบบสมาธิที่มันนั่งเนี่ยมันเพื่ออะไรแล้วมันจะไปจูนอะได้ยังไงการนั่งสมาธิแบบนี้ค่ะคือการที่เราอะเข้าไปมีสติกับตัวเองทีนี้คนที่นั่งแล้วบอกว่าฟุ้งคิดนั่นนี่นู่นไม่เป็นไรเลยค่ะฟังดีๆนะไม่เป็นไรเลยค่ะการนั่งสมาธิเนี่ยมันคือการที่เราอะ ด้วยความที่เรามีประสาทสัมผัสทั้ง5ค่ะเวลาออกนอกบ้านแล้วไปเจอคนนั้นคนเนี้ยตาก็เห็นอย่างนี้หูได้ยินอย่างนี้สัมผัสกลิ่นมันวุ่นวายไปหมดทีเนี้ยสมองเราก็จะมัวแต่ไปตีความเยอะแยะมากมายไปตีความไปตัดสินไปอะไรเงี้ยโลกภายนอกมันวุ่นวายมากทีนี้การที่นั่งแล้วบางทีอ่ะเราไม่สามารถมีสติมีสมาธิมากพอที่จะไปจับว่าเฮ้ยอันนี้มาแบบนี้อันนี้มาแบบนั้นเราก็ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าวันนี้บางคนนะที่ไม่มีสติมากๆถึงขั้นว่า วันนี้อารมณ์ไม่ดีเลยแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอารมณ์ไม่ดีเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเป็นอะไรวันนี้แบบไม่รู้สึกแบบหงุดหงิดมากๆเลยพอถามว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรไม่รู้ว่าหงุดหงิดเรื่องอะไรเนี่ยมันจับตัวเองไม่ทันอะไรสักอย่างเลยมันรวมกันไปหมดงั้นการนั่งสมาธิในที่นี้นะคะอันนี้คือเบื้องต้นนะอันแรกนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยนั่งเลยหรือนั่งไปแล้วนะคะก็แบบนี้ก่อนการที่นั่งสมาธิคือการที่เราหา environment หรือสภาพแวดล้อมที่เราควบคุมได้เราออกไปข้างนอกเราควบคุมไม่ได้ใช่ไหมเราเจอบอกว่าวันนี้ฉันต้องการเจอคนที่พูดบวกของ 100% ต้องไม่มีใครมาพูดลบกับฉันเลยแม้แต่คนเดียว เราควบคุมโลกภายนอกได้ทั้งหมดไหมคะไม่ได้งั้นสิ่งที่เราควบคุมได้คือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาที่สภาพแวดล้อมที่เราควบคุมได้ก่อนทุกคนเริ่มแบบนี้ก่อนนะงั้นกลับมาที่ควบคุมได้คือคุณไปหาที่ที่สงบของตัวเองที่บ้านในทุกๆวันนะหรือ เริ่มในช่วงแรกบอกว่ายังทำไม่ได้ค่ะครูยังไม่มีแรงจูงใจขนาดนั้นขอเป็นวีคเอนสักเสาร์อาทิตย์สัก2วัน เนี่ยช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรเนี่ยเที่ยวเที่ยวด้วยก็ฝึกจิตด้วยนะ <laughs> นิดหนึ่งคือค่อยๆนะคะทีนี้หาที่ที่มันเป็น environment หรือสภาพแวดล้อมที่อะไรหรือเปล่าที่ไม่มีใครรบกวนเราจะตัดประสาทสัมผัส ไอ้ที่มันสิ่งเร้าเราต่างๆตัดออกไประดับหนึ่งก่อนคนที่เจ๋งจริงๆนะคะไม่ใช่หลับตาแล้วก็สงบอยู่ในสมาธิแต่คนที่สามารถลืมตาแล้วเนี่ยยังใช้ชีวิตอย่างมีสติได้อันนี้คือเจ๋ง ดังนั้นเนี่ยฟังดีๆนะมันไม่ใช่ว่าทุกวันเนี่ยคุณจะต้องมานั่งสมาธิวันละ10ชั่วโมงแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น การที่นั่งสมาธิมันคือการที่ให้คุณรู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างแล้วรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อคือมันรู้ว่าอ๋ออันนี้ความคิดเข้ามาบางทีเราเวลาเรานั่งไปเรื่อยๆเรานั่งจนรู้ว่ารากของความคิดมันมาจากตรงไหน เข้าใจไหมจากการนั่งสมาธิทีนี้พอเราฝึกที่จะเห็นบ่อยๆขณะที่เราเห็นสิ่งที่เป็นนามธรรมพอเราไปใช้ชีวิตจริงๆที่มันเป็นเห็นเป็นรูปธรรมคุณจะมีสมาธิมีสติ เร็วมากค่ะเร็วมากๆเพราะเราจับนามธรรมมาแล้วดังนั้นเวลาที่เราพูดคุยกับใครบางคนจะถามความลับครูเยอะมากว่าแบบครูเวลาที่แบบทำไมครูสามารถควบคุมอารมณ์ได้หรือเจออะไรต่างๆเหตุการณ์ในชีวิตเนี่ยทำไมถึงควบคุมได้ง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการที่พอเราฝึกตรงนี้มาเราเห็นเรื่องนามธรรมเพราะเราเห็นคนนี้เข้ามาเราก็จับได้แล้วว่าอ๋อเนี่ยคนนี้พูดมาแล้วเราอะรู้สึกหงุดหงิดก็คือแค่นั้นก็คือจบแล้วไม่ต้องไป judge หรือตัดสินโทษตัวเองด้วยนะให้คุณแบบแค่ดูว่าอ๋อโอเคมันเป็นแบบนี้ทีนี้การที่เวลาที่เราถามอะไรออกไปเราตั้งจิตถามไปเลยค่ะในสมาธินั่นแหละนะตอนที่เราแบบชิลๆสบายๆไม่ต้องสมาธิก็ยังได้เลยตอนที่เรารีแลกซ์สบายๆเราสามารถตั้งจิตถามได้เลยนะคะว่าฉันอยากจะรู้เรื่องนี้จังส่งข้อมูลส่งองค์ความรู้ตรงนี้ให้หน่อยส่งอะไรก็ได้มาให้ฉันรู้หน่อยคุณสามารถพูดแบบนี้ได้เลยอยู่เงียบๆคนเดียวบางทีคุณคุยกับข้างในคุณยังได้เลยว่าแบบ จักรวาลข้างนอกที่อาจจะคิดว่ามันอยู่ข้างนอกไกลมากจริงๆคุยกับหัวใจคุณนะคุยกับข้างในว่าแบบอยากรู้จังเลยอะช่วยนำทางเราหน่อยช่วยนำทางให้ไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ช่วยให้สิ่งนี้ปรากฏในชีวิตฉันหน่อยคุณสามารถพูดแบบนี้ได้ทีนี้ กระบวนการที่เราขอออกไปนะการที่เราตั้งจิตถามไปเนี่ยเวลามานะอย่าไป เขาเรียกว่าอะไรกรอบอีกแล้วว่าวิธีการมามันต้องตอบปิ้งแวบในสมาธิเลยมันจะต้องได้ยินเสียงกระซิบบางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบที่หูบางคนมาในนิมิตมาในเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าการพอเราไม่มีเสียงกระซิบที่หูเราไม่มี ภาพที่เกิดในจินตภาพไม่มีนิมิตอะไรเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราอะเชื่อไม่ได้จริงๆแล้วว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันวิธีการนะคะเวลาเขาคำตอบนะคำตอบก็คือมันจะมาในรูปแบบของต้องรีแลกซ์นะต้องคลื่นสูงเวลาคุณส่งอะไรไปแล้วเนี่ยเวลาจะรับต้องอยู่ในคลื่นที่นิ่งค่ะ นิ่งไม่วุ่นวายไม่ใช่สมองซีกซ้ายเยอะคุณต้องกลับไปใช้สมองซีกขวารับถ้าเราอยากจะรู้คำตอบนั้นอันนี้บางทีคุณถามคำถามไปนานมากแล้วแต่คุณไม่เคยว่างได้นิ่งเลยจนกระทั่งวันหนึ่งคุณก็ไปนั่งที่ริมน้ำตกริมทะเลแล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้คิดอะไรหายใจแบบว่างๆว่าหายใจทิ้งวันๆเลยอาจจะคิดว่าเขาหายใจทิ้งแต่อยู่ดีๆเฮ้ย ได้คำตอบนี่เห็นไหมเขาจะส่งมาตอนที่สภาวะคุณพร้อมอันนั้นเวลาที่ส่งมาอาจจะส่งมาในรูปแบบของความคิดฟึบขึ้นมาเฮ้ยรู้แล้ว อาจจะส่งมาในรูปแบบของ อะไรอีกปากใครสักคนหนึ่ง ปากใครสักคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ คุณรู้ไหมคุณอาจจะแค่เดินไปตลาดแล้วไปเจอแม่ค้าคนหนึ่งพูดอะไรไม่รู้แล้วคุณก็แบบเฮ้ย <laughs> คุณเข้าใจปะเพราะเขาว่าเราไม่รู้จะมาทางไหน คืออยู่ในช่วงที่จังหวะที่เหมาะสม perfect เขาส่งเลยบางทีคุณอาจจะมาจากปากลูกคุณน่ะหรืออาจจะมาจากปากสามีคุณหรืออาจจะปากครูก็ได้ในขณะที่สอนแล้วคุณจะไปรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง มันเลยต้องกลับไปขั้นตอนที่หนึ่งเห็นไหมถ้าคุณไม่มีสติ ตอนตั้งแต่ฝึกสมาธิอันแรกอะไรผ่านมาคุณก็ไม่เห็นค่ะ นั่นน่ะบางคนโอกาสนะผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นร้อยร้อยครั้งแต่ทำไมไม่เคยเปลี่ยนชีวิตเลยไม่เคยเห็นเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีสติดูเลยว่านี่คือโอกาสมองทุกครั้งก็มองเห็นแต่เป็นปัญหาถ้าเรื่องเงินถ้าใครที่ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ครูบอกให้นะ คุณเข้าใจจิตวิญญาณลึกๆและไปแก้ตั้งแต่ระดับจิตใต้สำนึกโปรแกรมจิตใหม่ด้วยจิตเหนือสำนึก เรื่องเงินมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคุณครูบอกเลยมันจะเป็นเรื่องง่ายที่กับคุณเพราะครูผ่านมาแล้ว ดังนั้นคอร์สชื่อว่า Money Booster เป็นคอร์สที่จะ boost เงินคุณไม่ว่าคุณทำอาชีพอะไรอยู่ ครูไม่ได้คอร์สนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนออกมาทำออนไลน์เหมือนครูเลยไม่ได้บอกเรื่องนั้น แต่ไปแก้ pattern ในจิตใต้สำนึกคุณอะไปแก้ pattern เสร็จในอดีตที่แบบ วันวันหนึ่งตัดสินตัวเองอยู่นั่นอะวันวันหนึ่งก็อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายกับโลกภายนอกกลับมาที่โลกภายในนะคะเราไปแก้ pattern ตั้งแต่จิตใต้สำนึกแล้วใช้จิตเหนือสำนึกบวกควอนตัมสั่งเลย วิธีการมีเทคนิคมีอะไรเยอะแยะมากมายมีวิธีการจำเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งอีกไทม์ไลน์ให้เลือกเลยว่าตกลงชีวิตจะเอาอะไรวันนั้นเราเลือกเสร็จคุณเข้าไปเลยนะไม่ได้ให้กลับไปทำที่บ้านนะคะเลือกแล้วทำเลยนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีสอนสดอยู่ที่วันที่20 เมษายนนี้นะ ไปเที่ยวสงกรานต์อะไรให้ชื่นฉ่ำปอดแล้วกลับมาเรียนนะ20 เมษายนเนี่ยเจอตัวปิดไปยังจบเต็มแล้ว
ได้อีกสักหนึ่งไหม
หนึ่งคนสุดท้ายนะคะเพราะว่าหนึ่งคนสุดท้ายเนี่ยถ้าเจอตัววันที่ 20 เจอตัวเต็มตรงๆแบบนี้ได้ทำเวิร์กช็อปด้วยกันนะคะก็ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเรียนถึงเย็นนะคะแล้วก็ต่อในคอร์สออนไลน์ต่ออีกนะคะเพราะว่าในเจอตัวครูจะเน้นเวิร์กช็อปวันเจอตัวเนี่ยคือ 12,900 ที่สุดท้ายนะคะจาก 16,900 นะที่สุดท้ายให้ 12,900 แล้วก็ได้คอร์สออนไลน์ฟรีไปด้วยนะคะราคาดีมากเพราะอะไรรู้ป่ะ ตอนนี้จักรวาลใจดีกับครูมากๆให้ช่องทางอื่นในการที่เป็นทางไหลของเงินเยอะแยะมากมายดังนั้นคอร์สไม่ได้ทำราคาสูงซึ่งมูลค่าคอร์สควรจะต้องสูงแต่ครูต้องให้ทุกคนหลุดจากตรงนี้ก่อน หลุดจากตรงนี้ครูเชื่อว่าพอเรียนอันนี้เสร็จ pattern เปลี่ยนและชีวิตการเงินจะดีขึ้นแล้วค่อยมา take คอร์สที่มันแบบ level up โอเคป่ะเอาคอร์สนี้ก่อนออนไลน์เฉยๆนะคะให้ราคาพิเศษวันนี้เท่าไหร่ 7,100 บาทออนไลน์คุณ <laughs> ถูกมาก ถูกมากอย่างที่บอกนะอันนี้คือเป็นค่าวิชาครูแล้วกันแต่ถ้าเป็นเอาความเป็นจริงในมูลค่าที่ให้เนี่ยเกินนะคะเป็นหลักหมื่นอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรื้อโครงสร้างทั้งจิตเลยเรื่องของการเงินชื่อว่า Money Booster คอร์ส boost เงินพูดง่ายๆไปลงกับแอดมินเลยนะคะไป CF ในเฉพาะไลฟ์นี้นะแล้วก็แคปหน้าจอสวยๆนี้ไปบอกว่าแอดมินจ๋าขอราคา 7,100 บาทเพราะว่าราคาเต็มคือ 9,900 นะคะพอเริ่มสอนปุ๊บจะเป็นราคา 9,900 เนาะจะเป็น Intensive นะคะคือเข้มข้นรู้เรื่องไม่ต้องเรียนนานนะคะ 5-6 EP จบละนั้นในวันนั้นจะเรียนสดปุ๊บแล้วก็ไปต่อที่ออนไลน์ต่อเพิ่มเติมนะคะใครที่เรื่องเงินอยากให้มันเป็นเรื่องง่ายในชีวิตไปคอร์ส Money Booster อันที่2ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ครูพูดแบบนี้นะเพราะว่าทุกคอร์สคุณเน้นเรื่องจิตวิญญาณก่อน แล้วเรื่องเงินมันเป็นทางผ่าน โอเคไหมเพราะว่าบางทีอ่ะครูสอนเรื่องทักษะไปเลยเนี่ยบางทีพอข้างในไม่ผ่านคุณจะได้เงินมาแป๊บหนึ่ง ครูจะบอกให้นะกฎแรงดึงดูดเนี่ยถ้าวันนี้ครูจะบอกว่าให้ทำเทคนิคอะไรบางอย่างแล้วให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตคุณภายใน21วันครูทำได้นะคะครูสอนให้ได้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแต่ไอการที่เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นตลอดชีวิตอ่ะ มันต้องมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นดังนั้นคอร์สนี้จะสอนให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นทั้งชีวิตคุณแล้วก็อีกอันนึงเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพคือแก้ตั้งแต่ระดับข้างในแล้วเป็นตอนนี้ จริงๆได้คอร์สสุขภาพมีข่าวดีด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอยังไม่อุบเอาไว้ก่อนเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของโลกใบนี้นะคะเป็นเรื่องของควอนตัม แต่เป็นควอนตัมที่แบบโอเคเป็นเรื่องตั้งแต่ มีทั้งสมาธิควอนตัมมีทั้ง การความรู้สึกนึกคิดระดับควอนตัมแล้วก็มีเครื่องมืออะไรบางอย่างกับควอนตัมด้วยซึ่งในคอร์สนี้นะคะจะทำให้คุณเองประหยัดเงินในการหาหมอในอนาคตแน่นอนเพราะว่ามันรื้อตั้งแต่ข้างในอะทุกคนมันรื้อตั้งแต่จิตวิญญาณข้างในนะคะดังนั้นคอร์สนี้คือสุขภาพเจอตัววันที่27 เมษาเอาเป็นว่าอาทิตย์ติดกันเลยนะคะ27 เมษายนนะคะก็คือเจอตัวตอนนี้ 11,111 บาทนะคะ1111 เจอตัวนะคะแล้วก็สำหรับออนไลน์ก็คือเปิดที่ราคา 6,000 ละกัน 6,000 นะคะถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะอย่าลืม subscribe นะคะที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะกดเลยตอนนี้ กดเร็วๆ <laughs> บ๊ายบาย